Pasteurized milk pasteurized strawberry cheesecake pasteurized milk only 8 นี่ฮะ ประโยคที่ 8 <coughs> นี่ก็น่ารักเนอะ ดูไหม ทำเท่ๆ นี่ สมซิก สมซิก นี่ อะไรเนี่ย จ๊ะเอ๋ อะไรจ๊ะเอ๋ <laughs> อันนี้คือ เอาอันเดียวกันเนาะ ไม่ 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 หลักที่ว่า milk นมเหมือนกัน หลักที่เป็น ใช่ ก็ขีดหนึ่งอัน สองอัน MI แล้วก็ LK แต่เขาไปสลับที่ LC LC คือหลักที่เป็นเนี่ย LLC นี่คือหลักที่เป็นขีดของไอ้นั่นน่ะ นมมันคือนมอะ พูดตรง อย่าให้มันเสียหายกับหลักที่เป็นค่าของนมเลย โชโคลาเต้ ลาเต้ ลาเต้ เขาไม่รู้พูดไง ให้เด็กได้หัดดื่มหัดกินอะ ซื้อสูตรเขาเหรอ เอาแม่ เขาขายได้แหละ แต่มันเป็นหลักที่เป็น เขาจะได้ไม่ต้องเปลืองในหลักที่เป็นถุงพลาสติกอะ นี่คือเกล็ดมังกรได้แล้วเนี่ย ยิ่งเกล็ดมังกรถึงสิ่งที่เป็นเนี่ย เห็นไหม ลองอย่างเงี้ย ใช่ ที่บ้านเราทำเต็มเลยกับสิ่งที่เป็นเนี่ย อย่างเงี้ย ของเขาเกล็ดมังกรที่เป็นเนี่ย เกล็ดมังกรคืออะไร ขนมนมไง คือมันเกล็ดมังกรที่ทำไว้ที่บ้าน ก็ทำไง หลักที่สามอย่างผสมกันโคตรอร่อยเลยอะ จริง เนี่ย สามอย่างผสมกันพร้อมกันอะ มันจะมีเมลอนอีกอันหนึ่งสีเขียว แต่นั่นคือหลักที่เป็นเนี่ย สีเขียวมันต้องผสมกับสตรอเบอรี่นะ สีเขียวนี่เอามาเพื่อผสมกับสตรอเบอรี่โดยตรง อันนี้คือหลักที่เป็นเนี่ย คู่นี้ คู่นี้มันต้องใส่น้ำแข็งด้วย แล้วใส่แก้ว สุดยอดจริง เขาเรียกว่าหลักที่เป็นเนี่ย ระบบของมีคน ใช่ เราเห็นในหลักที่เป็นเนี่ย แฟนคลับของไอ้นั่นน่ะ นี่คือลูกสาว 25 บาท 20 ถึง 30 หลักที่เป็นในโลกของ ขอบคุณมากกับในสิ่งที่เป็นเนี่ย เขาเรียกโมเดล นี่คือโมเดล เป็นทุกอย่างให้เราได้เรียนรู้ในหลักที่เป็นเนี่ย for you 40 คืออะไรอะ เราขายในราคา 10 บาท มันก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้หลักที่เป็นเนี่ย แต่นี่คือหลักที่คำว่าให้อะไรรู้ไหม แทนคำว่าขอบคุณในหลักที่เป็นสวัสดีขอบคุณเนี่ย อย่างเราจะยกมือไหว้อยู่ ขอบคุณที่เป็น ขอบคุณมากครับ หลักที่เป็น พนมมือที่เป็น 10 นิ้ว 10 นิ้วพนม นี่ หลักที่เป็นเนี่ย ว่าเรายากจนไหมเหรอ เพราะว่ามีอันจะกิน แต่มันเป็นคุณค่าที่คำข้าวอะ กับคำเว้าอะ มันทั้งเว้าไป กินไปมันก็ไม่มีปัญหา เพราะนั่นคือหลักที่เป็น ใช่ คนอื่นเขาก็เล่นเป็นนะ <laughs> เพราะเราเว้าที่เป็นเนี่ย ว้าว เพราะว้าว โอนิกิริ อิชิโอโกะ เอสโก เอส เอชิ เอชิโกะ อิชิโอโกะ เอชิโอโกะ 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 อิชิโอโกะ เอชิโอโกะ เอส อิส อิสโกะ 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 โอนิกิริ ไข่กุ้ง มายองานอซอ มายองานอซอ นี่ดีกว่านะ เอซอล เอซอลมอน <laughs> และเอซอน เอซอนมอน มานอ มอนอ มอนอ เอซอนมอนอ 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 มอนอ เอซอนมอนอ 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 ว่าหลักที่เป็น ขอเลือก ยัง ยังงอ ยังเง ก็ลืออ ยอ หอ ยังงอ ยอ ยอเอ อะงอ เกลืออ เกลือ เกลือ ใช่ ใช่ ยอเอ อะงอ เกลือ <laughs> ใช้ภาษาญี่ปุ่นเราไม่เก่งแล้ว หลักที่เป็น ค่อยเป็นค่อยไป เห็นไหม นี่เขาเขียนลง นี่คือทางลงที่เรียกว่าเป็นเนี่ย ตกลงก็หลักที่เป็นเนี่ย เขาหลักที่เป็นไม่ต่างจากเลข 7 เห็นไหม เลข 7 ที่เป็นเซเว่นที่ ถ้าเรามองอย่างเงี้ย โปร่งใสหรือไม่อะ นี่ไง เลขที่ว่าจะเติมเต็มในหลักที่เป็น 7 ที่ไหนรู้ไหม ตกใจหมด หยาง อ๋อ อันนี้เจแปน ทางนู้นคือทางเยอรมัน เยอรมัน ใช่ เขาสลับกันไง แล้วหลักที่เป็นเนี่ย เขาเรียกเอลเฟนไบน์ เขาเรียกหลักที่เป็นเนี่ย ไอวอรี่ เขาที่ทางที่เป็นโคส โคสที่เป็นเนี่ย โคโซโว โคโซโวที่เป็นอัลบา เฮ้ย หลักที่เป็นหมู่อะไรอะ หมู่เหรียญ หมู่เหรียญ เหรียญอะไร เหรียญไหนก็เหรียญที่เป็นเนี่ย เหรียญเนอะ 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 เฮ้ย ก็ไปเรียนด้วยกันไงเหี้ย ใช่ เขาอะไร อาเฮีย อาลีเฮีย อาเฮียลี อาฮิลีเฮีย คำ ทีนี้เขาเรียกคำอะไรอะ คำเมา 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 อันนี้ลูก เอานมไหมลูก ไอ้เนี่ยนมเนี่ย พ่อเอานมมาให้เหรอ ดีๆ มึงอะ นมมึงอะ ฉอน ฉอน เขามีสำเนียงเนี่ย ชอ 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 ชอที่เป็นเนี่ย ชอน คือชอ คือชอน นี่คือฉอน ฉอน ไม่อยากให้มันเสียหายกับในสิ่งที่เป็นเนี่ย เพราะล้อที่มันล้อไม่ได้ นั่นคือล้อที่เป็น เอ้า พี่มองให้พี่เอดิตี้แล้วเนี่ย คูบิ ไม่ใส่สารกันเสีย เสียเลย <laughs> เสียเลย เสีย เสียเลย ฮอกไกโด ขนมปัง เบรด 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 กินนมฮอกไกโด ฮอกไก ฮอกไกโด กินนมเราก็อยากเหมือนกันนะ พอได้แต่มอง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ขอจุดหนึ่งนะ ขอจุดให้เลย เขาเรียกว่าเนี่ย ตัวแทน ตัวแทน เขาตัวแทนอะไร ลำไย ลำเขาใหญ่นะ ลำไยที่เป็นเนี่ย ลำไม่เยอะ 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 เยอะอะไร เยอะ เยอะเหรอ <laughs> ยิ่งองล้อ กูก็ล้อมึงคืนน่ะ ล้ออะไร ก็ล้อเท่าที่ทำได้ ทีนี้เขาผิดอ่ะ มึงไม่เห็นคุณค่าเขา กูรับเอง ทำไงเนาะ เขาเนี่ยสไตล์อะไร สะที่เป็นไต สไตล์ ก็เรือดำน้ำ เรือดำน้ำ เรือดำ ดำน้ำ ดำที่น้ำ ดำที่น้ำอะไรเงี้ย เขาเรียกน้ำที่เป็น น้ำไต่ซอก น้ำไต่ซอก ไต่ที่เป็นซอก ซอกอะไร ซอกเคน ซอกเคน ยิ่งบางอย่างอย่าให้มันเป็นปัญหากับสิ่งที่เป็น เข็น เข็นนี่เข็นไม่ใช่เข็นดันรถเด้อ เข็นที่เป็นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเนี่ย ไอ้นั่นน่ะ น้ำตาไหลที่เป็นเนี่ย ไอ้ฉีดอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ที่เป็นเนี่ย อันนั้น ไอ้อายไลเนอร์ที่เป็น จอร์จ พี่เบนนอนนี่เหรอเนี่ย